บางทีไอ้การนั่งนานๆมันก็ปวดเมื่อยนี่ไปมีส่วนไหมครับ
ก็มีส่วนค่ะมีส่วนท่านจึงแนะนำให้นั่งขัดสมาธิไงคือนั่งขัดสมาธิเนี่ยถ้านั่งขัดสมาธิแล้วร่างกายมันสมดุลท่านบอกว่าเลือดลมเนี่ยจะเดินได้ทั่วดีกว่านั่งพับเพียบท่านว่างั้น
ทำให้
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรานั่งได้อย่างร่างกายได้อย่างสมดุลแล้วความปวดเมื่อยมันก็มีแต่มันมีน้อย ทีนี้พอปวดเมื่อยเข้าท่านก็จะบอกว่าอ้าวเมื่อปวดเมื่อยก็ อย่าไปสนใจกับความปวดเมื่อย
ครับ
นะอย่าไปสนใจกับความปวดเมื่อยรู้ว่ามันปวดเมื่อยแต่ว่ามันเป็นสิ่งสักว่า
ผมให้ทรมานอยู่อย่างนั้นนะฮะ
เนี่ยถ้าคิดว่าทรมานแล้วปวดจนจะหักเลยนะถ้าคิดว่าทรมานเท่านั้นนะ
ผมเห็นหลายคนบอก
ใช่โอ้ยปวดจนจะหักแล้วก็กำลังจะตายอยู่ตรงนั้นเลยเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าทรมานแต่ว่าเรานึกแต่เพียงว่าเอาละ
ครับ
เราลองมาฝึกปฏิบัติเพื่อที่จะข่มบังคับใจควบคุมจิตของเราให้มีวินัยทั้งกายทั้งใจเพราะฉะนั้นพอรู้สึกปวดเมื่อยเราก็รับรู้ความปวดความเมื่อยถ้ามันมารบกวน แล้วเสร็จแล้วเราก็ดึงจิตกลับมาอยู่ที่ลมหายใจมองเห็นความปวดเมื่อยเป็นเพียงสิ่งสักว่าซึ่งมันเกิดตามเหตุปัจจัยเพราะตามธรรมดาเราไม่ได้มานั่งอยู่ในที่บังคับอย่างที่เรานั่งใช่ไหมคะ นี่เหตุปัจจัยตามกฎอิทัปปัจจยตาเมื่อเรามานั่งในที่บังคับแล้วอย่ามาบังคับใจให้อยู่กับลมหายใจมันก็เป็นไปได้แต่เราอยากจะทดสอบดูซิว่าอย่างเราเนี่ยมีความอดทนอดกลั้นสักแค่ไหน เพราะฉะนั้นจึงควรที่จะดึงจิตกลับมาอยู่กับลมหายใจอย่าไปสนใจกับความปวดเมื่อยแล้วถ้าสามารถดึงจิตอยู่กับลมหายใจ ได้ตลอดเวลาจิตสงบเข้าสงบเข้ามันเยือกเย็นผ่องใสมันสบายอย่างบอกไม่ถูกเรียกว่าสบายอย่างบอกไม่ถูกมันไม่อยากสนใจกับอะไร ที่มันเข้ามาถึงแม้จะปวดจะเมื่อย
มีหน้าหลายคนนั่งแล้วก็รู้สึกสบายก็นั่งไปเรื่อยไม่เคยออกจากสมาธิ
ค่ะ ค่ะมันจะสบายมากเพราะฉะนั้นความปวดเมื่อยจะรบกวนไม่ได้ถ้าในลักษณะอย่างนั้นแล้วก็จะนั่งให้นานสักเท่าไหร่ก็นานได้เท่าที่เวลาเรามี
ขอย้อนไปข้อแรกนิดนึงเมื่อกี้ที่บอกว่าลมหายใจ ให้ลึกถึงช่องท้องนี่นะครับที่ท่านอาจารย์บอกว่าอาจจะ มันติดขัดอะไรต่างๆอย่างเช่นการทาน การดื่มน้ำชาพวกนี้ร้อนๆจะเสริมได้ไหมฮะทำให้ลมหายใจมันคล่องขึ้น
คือ
เรื่องอาหารพวกนี้เครื่องดื่มจะช่วยไหม
ได้ คือหมายความว่า การดื่มน้ำถ้าหากว่าบางคนเวลาที่เขาปฏิบัติสมาธิแล้วเขาเกิดน้ำลายเหนียว
ครับ
น้ำลายเกิดเหนียวขึ้นมาบางทีกลืนน้ำลายไม่ได้บางทีก็เหมือนกับช่องคอตีบ
ครับ
ซึ่งอาการทั้งหลายเหล่านี้เกิดจากความเกร็ง เกร็งแล้วก็เครียดเพราะความหวังตั้งใจเกินไปว่าจะต้องทำให้ได้ฉะนั้นก็ผ่อนคลายและอาจจะดื่มน้ำช่วยเพื่อให้มีความชุ่มชื่นสักอึกสองอึกก็ใช้ได้เหมือนกัน
ลอยธรรมะมาไหลลงสู่โลกอันเบียนบี แผ่ธรรมะรังสี ตามพระพุทธทรงประสงค์ มั่นหมายจะเสริมสร้างสถาปโลกให้ยืนยงปลอดภัยพินาศคงเป็นโลกสุขสถาพร หากแลงพระธรรมยานอันธพาลกาลีบอนจะครองโลกเป็นอากรให้เลวลู่สู่เดรัจฉานจะทุกทนทั้งคืนวันพิฆาตกันบ่มีประมาณด้วยเหตุอหังการเข้าครองโลกวิโยคธรรม บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัย 84,000 ในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัย 84,000 ในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี